ไม่ต้องวางเขาเลย เดี๋ยวมันจะบังไอ้นี่ อ่ะบังอันนี้ไว้วางวางทับล่างกันแหละ
มาเนี่ยมาเยี่ยมเรา เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องมา ไม่ต้อง
มีมี
มาคิดว่าจะทำอะไร
เครื่องเครื่องถุงยังชีพ
อะไรก็ได้ หรือกำลังใจที่เขามาช่วย
ซึ่งซึ่ง
อยากจะมาอยากจะ
อยากจะมาเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่านะครับมา มาเยี่ยมเยือนไงมาเยี่ยมเยือนกันมาให้กำลังใจลุงนะครับครับในในเบื้องต้นท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้ผมหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด นำถุงยังชีพพระราชทานจากมูลที่ราชประชานุเคราะห์นะครับมาให้ความช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าของบ้านที่ได้รับเหตุอัคคีภัยนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มีถุงยังชีพของทางจังหวัดมามอบให้ด้วยนะครับรวมทั้งกระเบื้องมุงหลังคาในเบื้องต้นได้มอบมาหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นแล้วก็ บานประตูและวงกบประตูอีกสี่ชุดนะครับสำหรับเงินที่จะมาสงเคราะห์ช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยนะครับก็ได้มอบหมายให้กับทางอบต.นะครับได้ ดำเนินการในการที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับซึ่งให้ยึดตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินสองร้อยห้าสิบหกนะครับซึ่ง เป็นเงินสงเคราะห์เยียวยาในเบื้องต้น สามหมื่นสามพัน บาทนะครับรวมทั้งเป็น ค่าเครื่องครัวอีก สามพัน บาทก็เป็น สามหมื่นหกพัน บาทนะครับคาดว่าวันสองวันนี้ทางอบตก็คงจะเบิกจ่ายนะครับเอาออกมาให้กับทางผู้ได้รับผลกระทบจาก อัคคีภัยในครั้งนี้นะครับโดยท่านนายอำเภอบางไทรนะฮะท่านก็ได้เข้ามากำกับดูแลด้วยตัวเองอยู่แล้วในตอนนี้ครับผม